รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นที่ทราบกันดีนะครับในช่วงของการเกิดโรคระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันได้ส่งผลกระทบให้กับการประกอบอาชีพของเรา นั้นเกิดความยากลำบากบางคนต้องออกจากงาน และในวันนี้ผมมีอาชีพ ที่จะสามารถให้ทุกคนได้เรียนรู้ และสามารถนำไปประกอบอาชีพ เป็นอาจจะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคต ไปติดตามชมกันนะครับ และท่านผู้ชมครับนี่คืออาชีพที่น่าสนใจที่ผมได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้เรามาหาคำตอบจากอาจารย์ยุพเลศแก้วจงประสิทธิ์อาจารย์ประจำศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ผมขอเรียกครูพี่ตัวได้ไหมครับ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่ตัวครับ
ค่ะ
นี่คืออะไรครับ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นแปลงสาธิตการปลูกพืชไร้ดินนะคะสำหรับผู้ที่เป็นผู้เรียนผู้รับบริการของเราอะค่ะมา เรียนรู้นำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและใช้ในการประกอบอาชีพก็ได้นะคะ พืชไม่ได้ปลูกลงในดินแล้วเขาเจริญเติบโตได้อย่างไร
ใช่ครับ
จริงๆแล้วหน้าที่หลักๆของเขาคือเป็นที่สำหรับให้รากพืชยึดเกาะเอาไว้นะคะจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำ
ครับ อืม ครับ
หินเอามาประยุกต์ใช้ได้เลยมีที่ให้รากพืชยึดเกาะคุณแหน่งคิดว่าเขาจะสามารถเจริญเติบโตได้ไหมเนี่ย
คนเราก็ต้องการอาหาร
อ๋อใช่
พืชถ้ามีการเจริญเติบโตก็ต้องการอาหารเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ใช่ มีปัจจัยสำคัญสี่ปัจจัยด้วยกันมีแสงแดดมีน้ำมีอากาศเหลืออีกหนึ่งปัจจัยก็คือธาตุอาหารนั่นเองดินไม่ใช่สิ่งที่
อืมที่กล่าวมาไม่
สร้างอาหาร
ไม่มีดินเป็นปัจจัย
อ่าไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตเลยไม่มีคำว่าดินเลยนะคะ
สำคัญเลยนะครับ ครับผมจะถามครูวิตัวว่า
ค่ะ
ข้อดีนะครับของการปลูกพืชไร้ดินแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ข้อดีของพืชไร้ดินนะคะไม่ต้องเตรียมดินไม่ต้องขุดดินยกแปลงไม่ต้องกำจัดวัชพืชไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงอีกต่างหากนะคะให้แมลงเขาเข้ามาดูแลในแปลงของเราได้เพราะฉะนั้นลดขั้นตอนการปฏิบัติงานทางการเกษตรไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
มีเพียงคนคนเดียวก็สามารถปลูกและดูแลแปลงปลูกของเราได้อย่างทั่วถึงอีกอย่างหนึ่งนะคะพืชไร้ดินเนี่ยเขาบอกว่า ผลผลิตที่ได้อะค่ะผลผลิตที่ได้จะเป็นพืชที่ปลอดภัยนะคะมีคุณภาพ
ครับ นี่อยากจะถามครูพี่ตัว
ค่ะ
ต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อการปลูกพืชแบบนี้มีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับที่ที่ครูตัวได้ครูพี่ตัวได้ทำมา
อืม อืม สำหรับข้อจำกัดหรือข้อควรระวังของการปลูกพืชไร่ดินนะคะอย่างแรกเลยนะคะต้องมีความรู้
ต้องมีความรู้
มีประสบการณ์มีเทคนิคบางอย่างอะค่ะที่เราต้องควบคุมดูแลเขา อย่างเช่นก่อนหน้าที่จะเก็บเกี่ยวประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราควรที่จะต้องให้น้ำอย่างเดียวเลยไม่ต้องให้ธาตุอาหารเขาธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในการเจริญโตค่ะถ้ามันมีเยอะเกินไปอะค่ะ
ครับ
มันอาจจะมีการตกค้างเหลืออยู่ได้นะคะ
ครับ ครับ
ข้อหนึ่งนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อะค่ะ อยากจะให้เลือกพิจารณาดีๆค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับข้อควรระวัง
ครับ
ช่วงที่ปรับค่าความเป็นกรดเป็นเบสหรือ พี เอช
อ๋อครับครับ
นะคะในสารละลายธาตุอาหารและ การปรับค่าความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหารนะคะ
ครับ
มันจะมี สารเคมีบางชนิดผู้ที่ดูแลรักษาผู้ที่ทำงานในแปลงพืชไร่ดินถ้าไปทำงานในช่วงขั้นตอนนี้ค่ะก็จะต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเราเอง safety first ดีที่สุดนะคะทำงานทุกอย่างเลยค่ะให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งไว้ก่อน
ครับ ครับผม ครับโหครูตัวครับเราได้รับความรู้มากมายเลยนะครับ
ดีที่สุด
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครูพี่ตัวจะพาเราไปเรียนรู้เรื่องของกระบวนการและวิธีการปลูก ตามผมมาเลยนะครับครูพี่ตัวครับเราจะเริ่ม ขั้นตอนการปลูกพืชไร้ดินยังไงดีครับ
ค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะต้องมาจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็จะเป็นตัวที่มาทำหน้าที่แทนดินมีหลายอย่างเลยนะคะที่สามารถนำมาใช้ได้นะคะมีทั้งฟองน้ำหินอ่อนเม็ดเม็ดดินเผาจะเป็นกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวโอ้โหได้เยอะเลยนะคะตรงนี้เราทำการทดลองเปรียบเทียบนะคะพบว่าฟองน้ำค่ะดีที่สุดนะคะก็เป็นวัสดุมาใช้ในการเพาะต้นกล้าแล้วก็เป็นที่ให้รากยึดเกาะนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการเพาะต้นกล้านะคะก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะคะหรือจะใช้กิ่งพันธุ์ก็ได้นะคะบางชนิดแล้วแต่พืชว่าขยายพันธุ์ด้วยอะไรนะคะมีไม้จิ้มฟันซะหน่อยสำหรับเอามาช่วยเวลาที่เป็นเมล็ดขนาดเล็กๆอะค่ะเราก็จะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะมาแตะเมล็ดแล้วก็หยอดลงไปในวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะคะมีถาดสำหรับเพาะต้นกล้าต้นพืชจะต้องใช้ความชื้นในการเจริญเติบโตนะคะมีธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะธาตุอาหารมีหลายชนิดนะคะมีทั้งปุ๋ยชีวภาพก็ได้แบบเคมีก็ได้นะคะถ้าแบบง่ายๆเลยนะคะแนะนำเป็นสูตรสำเร็จรูปอันนี้คือแนะนำประชาชนเลยนะคะมือใหม่นะคะอีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีไว้นะคะเรื่องของการปรับค่าความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลายธาตุอาหารแล้วก็มีการปรับ ค่าความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหารตัวมาปรับน่ะจะเป็นเป็นกรดนะคะก็จะใช้กรดไฮโดรคลอริกเอามาเจือจางนะคะแต่ถ้ามือหนักก็มีตัวแก้ก็ใช้ด่างหรือเบสนะคะมาแก้ก็จะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะเข้ามาช่วยแล้วก็ตอนช่วงที่ทำความสะอาดจะมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มาฆ่าเชื้อโรคด้วยที่มีหลักๆที่จะต้องมาใช้ในการทำงานอีกนะคะเวลาที่ ทำภาชนะปลูกแล้วก็จะต้องมีภาชนะในการปลูกพืชนะคะที่ขังน้ำไม่ได้อะค่ะเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะคะมีหลังคาพรางแสงสักหน่อยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าพืชใช้แสงในแต่ละวันเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันไหนความเข้มของแสงมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห นะคะเราก็จะต้องพรางแสงให้เขาสักนิดนึงนะคะ
ช่วยเขาด้วยนะครับ
ใช่ช่วยเขาด้วยก็แนะนำให้เป็นหลังคาสีขาวนะคะแต่ถ้าเกิดแดดแรงมากๆก็อาจจะมีอะไรมาบังเพิ่มเติมนะคะนอกจากนั้นมีถังผสมสารละลายธาตุอาหารนะคะไว้สำหรับผสมธาตุอาหารแล้วก็มีถังพักสำหรับพักอาหารในการปรับค่าตามความต้องการของพืชก็จะต้องมีถังพักตรงนี้แล้วก็ทำให้เขาเย็นด้วยตรงถังนี้ก็อาจจะฝังไว้ในดินอย่างสองตัวนี้นะคะตัวนี้จะวัดความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหารนะคะเรียกว่า อี ซี meter นะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวัดความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลายธาตุอาหารเรียกว่า
ครับ
พี เอช meter แต่ถ้าไม่มีต้องมีการสังเกตนะคะต้องดูอาการพืชที่เราปลูกช่วยได้เหมือนกัน
ครับ ก็สำหรับวัสดุอุปกรณ์ผมดูแล้วก็
ค่ะ
คนที่สนใจ
ค่ะ
คนที่สนใจเนี่ยคงจะจัดหาได้ง่าย ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์พื้นฐานที่เราหาได้ในทั่วไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เอ่อแล้วลำดับต่อไปครูพี่ตัวจะแนะนำอะไรต่อไหมครับ
ค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเพาะต้นกล้าของการปลูกพืชไร้ดิน
ท่านผู้ชมครับ ลำดับต่อไปเราจะไปทำการเพาะต้นกล้า
ใช่ค่ะ
นะครับ ไปดูวิธีการทำว่าเป็นอย่างไร
อย่างที่คุณเองเห็นทางด้านโน้นนะคะ น้องๆเขากำลังเพาะต้นกล้าสำหรับขั้นตอนนี้จะต้องใช้วัสดุปลูกเราใช้ฟองน้ำนะคะนำเอาฟองน้ำมาตัดให้ได้ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วแล้วก็กรีดเป็นรอยกากบาทตรงกลางสำหรับไว้หยอดเมล็ดหรือว่าเอากิ่งมาปักชำเราก็ได้วัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีถาดน้ำไว้ก็เอาฟองน้ำเนี่ยค่ะมาไล่อากาศโดยการแช่ในน้ำนะคะเพื่อให้ความชื้นไปแทนที่อากาศและเมล็ดเมื่อได้รับความชื้นก็จะงอกขึ้นมาได้ค่ะก็จะไว้ที่เรือนเพาะต้นกล้านะคะระหว่างเนี้ยมันประมาณสิบสี่วันเอาเวลาตรงเนี้ยไปเตรียมสถานที่ปรับพื้นให้สม่ำเสมอนะคะภาชนะปลูกสำหรับปลูกพืชไร้ดินแปลงสาธิตของเรานะคะมีน้ำหมุนเวียนระบบน้ำนิ่งพืชเราก็กำลังพร้อมที่จะ ย้ายลงมาปลูกแล้ว แต่ก่อนจะย้ายเราต้องผสมอาหารให้เขาด้วยนะคะ ก็จะผสมในถังผสมอาหารนะคะ เราจะผสมอาหารเนี่ยเราจะใช้สูตรสำเร็จรูป อันนี้แนะนำสูตรเดียวไปก่อนเนาะแนะนำให้ดูข้างขวดนะคะ เราก็จะเอากรดไฮโดรคลอริกเจือจางค่ะ มาปรับใส่ อันนี้ก็เป็นการเตรียมธาตุอาหารให้พืชที่เราปลูกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ย้ายปลูกได้เลยนะคะทำการย้ายปลูกมือเบาๆ จัดรากให้ลงไปที่น้ำและสารละลายธาตุอาหารที่เราใส่ไว้ในภาชนะปลูกของเราให้ดี ทิ้งให้เขาอยู่ในแปลงปลูกเราประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ พอเขาตั้งตัวได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาถอนแยก ถ้าเป็นพืชที่มีทรงพุ่มใหญ่อาจจะเหลือหนึ่งต้นต่อก้อนฟองน้ำแต่ถ้าทรงพุ่มเล็กๆ ทิ้งไว้ได้ สาม สี่ ห้า ต้นเนี่ยค่ะอยู่ในก้อนฟองน้ำเดียวกันได้เลย หลังจากย้ายก้านะคะ พืชทั่วๆไปเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเก็บเกี่ยวได้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ต้องดูแลรักษาเขาทุกวันต้องเดินสำรวจ ต้องใช้ทักษะในการสังเกต พอลงแปลงปุ๊บมันจะมีแมลงศัตรูพืช
ครับ
นะคะเข้ามาด้วย ก็มีวิธีการอาจจะเป็นจับออกทำลายทิ้งหรือว่าฉีดพ่นด้วยสมุนไพรและมีเรื่องของการปรับค่าความเป็นกรดเป็นเบส เพราะว่าค่าสารละลายธาตุอาหารเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะคะเปลี่ยนแปลงตลอดพอพืชเอาไปใช้เอาไปกินของเขาเนี่ยค่ะเราต้องเอากรดไฮโดรคลอริกเจือจางของเราเนี่ยค่ะมาปรับค่า พี เอช ให้อยู่ในช่วง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ปรับได้ทุกวันแต่ถ้าไม่มีเวลาสัปดาห์หนึ่งปรับครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหาร ก็ต้องให้อยู่ในช่วงที่เขาต้องการด้วย ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวสัปดาห์สุดท้าย เราไม่ต้องผสมอาหารแล้วให้น้ำอย่างเดียวเลย หลังจากเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ต้องนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไปทำความสะอาดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณคุณครูตัวมากเลยนะครับ ที่มอบความรู้ให้กับพวกเราทุกคนเรียกว่าพิถีพิถันเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับและท่านผู้ชมครับ ครู่หนึ่งนะครับ ผมจะพาพวกเรานะครับ ไปพบกับผู้ที่มาเรียนรู้ ความรู้ตรงนี้แล้วนำไปประกอบอาชีพได้จริงนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เอง พร้อมแล้วตามผมมาเลยนะครับ อ๋อคุณลุงอยู่นี่เอง สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
ดูแล พวกพืชแมลงนะครับมารบกวน แปลงผัก
ครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือคุณลังสรรค์เลิศสูงเนิน เจ้าของ สวนผักวังซ่านไฮโดรโปนิกนะครับหรือ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต face shield นิดนึง
อ๋อครับผมครับผม
นะครับ
ครับคำถามแรกเลยนะครับก็คือคุณลุงมีที่มาที่ไปอย่างไงครับก่อนที่จะมาทำตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผมสนใจไฮโดรโปนิกเนื่องจากว่าเหตุปัจจัยมันมันเหมาะสมในในส่วนนี้ ก็พื้นที่ก็ไม่กว้างนะมีพื้นที่อยู่แคบๆนิดเดียวเสร็จแล้วก็พื้นดินก็เป็นดินลูกรัง ไม่สามารถที่จะปลูกลงดินได้ ก็เลยสนใจในส่วนของไฮโดรโปนิกซึ่งเป็นการใช้น้ำปลูกพืช เสร็จแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะพระองค์ก็ได้ทรง นำทางเป็นโครงการโครงการหนึ่งของพระองค์ท่านที่ได้ทดลองปลูกอยู่ในพื้นที่ ทั่วๆไปพระองค์ท่านก็นำทางให้เราแล้ว ก็เลย สนใจครับ
ความรู้หรือว่าลงมือทำเลยไหมครับ
มีความรู้เลยไหมไม่มีครับ
ครับ
นะครับรู้แต่เพียงว่ามันมันงอกขึ้นมาอย่างไรอะไรแบบนี้แต่ว่าทำอย่างไรจะดูแลเขาอย่างไรเนี่ยไม่ไม่มีเลย หลังจากนั้นก็ไปหาอาจารย์ศูนย์วิทยาศาสตร์ก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็รวบรวมความรู้โดยโดยอ่านจากหนังสือโดยดูจากทาง ทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามันก็ไม่สว่างนะ
อ๋อครับ
เนื่องจากว่าเราไม่เห็นภาพ
ครับ
ภาพจริงๆเราไม่เห็น
ครับ
ก็เลยต้องมองหาในส่วนของราชการไปเห็นนิทรรศการการปลูกพืชไร้ดินซึ่งซึ่งท่านอาจารย์ก็ กรุณาได้ให้ความรู้
พอลงมือทำแล้วเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมแล้วแก้ปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ
พอเจอปัญหาเนี่ยเรา เราเราทำต่อได้ซึ่งผมก็ถามอาจารย์ตัวนี่แหละผมก็ มามาปรับมาอย่างก็ว่า ใช้สารอะไรนี่ก็คือ ปัญหาว่าผักมันไม่โตมันไม่สวย
ครับ
นะผักไม่โตไม่สวยไม่สดเลยนะมันเหี่ยวๆมันเหลืองๆอะไรแบบเนี้ยนี่ปัญหาหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ปัญหาพวกเชื้อราบ้างปัญหาโน้นปัญหานี้
อ๋อโรคและแมลงครับครับ
ซึ่ง ครับ โรคก็ต้องถามอาจารย์อีกเหมือนกัน
ครับ
ว่าอาจารย์เขาจะล้างโต๊ะปลูกเนี่ยล้างท่อล้างเนี่ยใช้สารอะไรผมก็ก็ไลน์ไปถามเหมือนกันนะซึ่ง อ่านดูแล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นโรคเนี่ยก็ต้องล้างนะล้างระบบล้างอะไรเอ๊ะมันล้างได้อะไรอ่ะ ก็ได้ความรู้มาครับนะทำนองนี้
ครับ
แล้วก็พวกเพี้ยไฟพวกหนอนพวกอะไรพวกนี้ก็ได้ความรู้มาด้วยครับ
ครับและนี่คือบุคคลตัวอย่างที่สามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้พัฒนาตนเองสร้างรายได้สร้างอาชีพดูแลครอบครัวได้อย่างมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณลุงตุ่มที่ให้ความกรุณามากนะครับขอบคุณครับ พบกับ สาระดีๆแบบนี้ จาก ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาในครั้งต่อไปวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ